สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Zhuxin นะครับในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับผมและก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Zhuxin นะครับและก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือฮายาบุสะนะครับผมก็เพราะว่าตัวละครฮายาบุสะนะครับมี skill เงานะครับที่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างเร็วนะก็อาจทำให้ skill 2ของ Zhuxin นะครับใช้โดนฮายาค่อนข้างยากนะและที่สำคัญคือฮายาล้วงได้นะครับถ้า Zhuxin เข้ามาเล่นลึกๆอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้โดนฮายาปิดไปได้นะครับตัวละครต่อมานะครับผมนั่นก็คือเซเบอร์นะครับก็อย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเซเบอร์มี damage ที่รุนแรงนะแล้วก็ Zhuxin เนี่ยค่อนข้างเก่งใน fight นะครับก็เอาเซเบอร์แลก Zhuxin ไปเลยนะครับเน้นจับตายไปเลยนะทำให้ Zhuxin นะครับเล่นไม่ได้นะหรือว่าจะเข้า fight ทีนึงเนี่ยก็ต้องระแวงเซเบอร์นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เซเบอร์จะล็อกสูงมากนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Zhuxin นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับโล่แห่งอาเทนาเกราะชดช่วงก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Zhuxin ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Zhuxin นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวละคร Zhuxin เนี่ยจริงๆแล้วผมไม่อยากให้หลุดเลยนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะทั้งป่วนนะครับ damage ก็มีนะแล้วก็ที่สำคัญคือเอาตัวรอดได้ค่อนข้างง่ายนะ คือถ้าหลุดไปฝั่งตรงข้ามนี่คือปวดหัวแน่นอนครับ
人生は長い夜道。
เพื่อนเริ่มส้มนะช่วยเพื่อนฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
手のひらの願いだけが闇を照らす光。
เจอออโรล่านะออโรล่าก็เป็น mage ที่ดีเหมือนกันนะครับ จริงๆต้นเกมนี่เราสามารถที่จะไปกดดันเขาก่อนได้เลยนะแต่ก็ผมกลัวเพื่อนเขามาเติมนะ อย่าพึ่งแล้วกันครับ
世の生けるものすべての欲望は、その無常なる心によって決まる。灯せ。
อากาศเริ่มส้มนะ ยกสบายครับ ต้องบอกว่า Zhuxin แต่ก่อนก็คือเล่นได้แล้วนะแต่ต้องบอกปรับมานี่คือเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ
Initiate retreat.
Understood.
Okay.
นาทางเขาเอาล้างมานะก็อาจจะเอายากหน่อยครับ
妄想を探すむ者もおるが、
แต่ค่อยๆเล่นน่าจะได้นะ
わらわは魅力に感じる。
เอาสวยเพื่อนเรียบร้อยกดล้างแล้ว
First blood.
อย่างนี้รอเลยแล้วกัน
Launch attack.
แล้วเราเอาสุดไง
あらゆる出来事に
ต้องเคลียร์คลิปก่อนนะครับ
無意味なものなどない。
เขาถอยยังไม่ถอยด้วยนะทาน
はい。
ไหนๆเขาก็ใช้ล้างไปแล้วนะครับเอาให้คุ้มหน่อยนะ
好きな汝を望むか。
เดี๋ยวจะฟรีไปครับ ไม่มีใครอยู่ กลัวโดนดักหน้านะอะใครงัด
蝶に願いを。
อลูกาโลนะ
逃げ場はない。
ออลาฟิก จ่ายเยอะนะครับ แต่เพื่อนเราก็เจ็บ เบเนต้องมาช่วยนะ
灯せ。
ไม่อยากให้เขาได้เต่าเท่าไหร่นะ ก็พยายามป่วนๆไว้นะครับ
An enemy has been slain.
นึกว่าอาลูกาจะเข้ามาล้าไปแล้วนะครับจูล่งเราไม่มาด้วยนะเมื่อกี้ เอาแล้วหมดหรือเปล่าอย่างนี้
つまらぬ願い。
สวยครับ
下心？
และบูโน่ไล่อย่างสุด
それはわらわの好きな話だ。
เอานาธานมาเลย
天の蝶よ。
ล้างแล้วด้วย
わらわの蝶は優しくはないぞ。
เยอะครับ รับอยู่เพื่อน ถอยก่อนก็ได้นะไม่ต้องรีบเล่นมากนะครับเพราะว่าเราได้เปรียบ จังหวะที่ป่าเราไม่อยู่นี่เราได้เต่าด้วยนะก็ต้องบอกว่าคุ้มฮะ
An ally has been slain.
ランタンの火がそなたの願いを導かんことを。
เขาน่าจะยังไม่มีล้างนะครับเพราะว่านาธานเพิ่งใช้ไปนะ ออโรร่าไม่มี passive
心の中の望みを
ไม่กลับโดนนะเพื่อน
簡単に口にしてはならぬ。
อลูกาดมา
炎蝶に願いを。蝶の舞。燃え尽きた願いを
ได้นะ เราออกฝ่ายตรงข้ามเล่นยากแล้วครับตอนนี้ ต้นเกมโดนไประดับหนึ่งนะ แต่ก็ห้ามประมาทนะครับเพราะว่าเขากลับมาได้ทุกเมื่อนะถ้าเราพลาดนี่คือเกมน่าจะไหลเหมือนกันครับ
心はたやすく消えない光。灯せ。
เอาเรียบร้อยไม่รู้ว่าอันติใช้ไปยังนะเห็นไม่จ่ายนะครับ
この明かりは
ได้ปะ
人の本当の色を浮かび
เดี๋ยวเราออกเป็นดาบชาสวรรค์นะครับ ต้องบอกว่าเกมมันนำนะก็เลยน่าออกนะครับ
天の蝶よ。
โดนฟีด
Slain the turtle.
อาคายเขาไม่มีอันตีเหรออ๋อมีแต่ยังไม่ใช้
灯せ。
Slain. Mega kill.
ออร่าฟิกครับ
欲望は汝を裏切るだろう。
An enemy has been slain. Double kill.
蝶の舞。
บูโน่ก็ไหลบนยาวนะครับ ตอนนี้น่าจะตัดบัฟส้มไปแล้วด้วย
灯せ。蝶は光とともに。
ถอยก่อนไหมเพื่อน ป้อมไม่น่าไหวนะครับ ถ้าตีป้อมแตกได้ก่อนก็น่าจะไหวนะ
Your team destroyed
ดูลงได้ล่างแล้วครับ
人の心を欺くつもりはない。
แล้วบูโน่เราคือเอาสุดแล้วนะ ไล่เตะแล้วนะครับ
それが真実か嘘か、
Okay.
計りにかけているだけ。下心？それはわらわの好きな話だ。蝶に願いを。
ไม่ได้ไปไหนอะอาไค
つまらぬ願いだ。
Your team destroyed a turret.
蝶の舞。
Killing spree. Shut down.
กลางต่อได้นะเขาตาย3นะครับ โอ้โหแล้วเกือบได้
心はたやすく消えない光。
Your team destroyed a turret.
灯せ。
และยกหน่อยหนึ่งที เพื่อนถอยก่อนก็ได้นะ
最後の望みを聞こう。
และเล่นสุดจัดเพื่อนเรา แต่ก็ต้องคอยซับนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนตุยฟรีนะ
世の生けるものすべての欲望は
มาไหม ถ้าไม่มาก็โอเคครับ
その無常なる心によって決まる。蝶の舞。炎には気をつけることだ。
ไม่ต้องไปครับอาไค เอาแล้วฟิก
Has slain the turtle.
เอาหมดนะน่ะตรงนั้นน่ะ
天の蝶よ。
Monster kill.
燃え尽きない願いに興味はない。ランタンの火が
อุ้ยแล้วมีนวง
Killing spree.
そなたの願いを導かんことを。
食少女では無情はありふれたこと。
ต้องถอยก่อนนะ มาเยอะแล้วครับ เอาแล้วเข้าสุดอลูกาด
ともせ。素敵な品だ。
Mega kill!
蝶に願いを。
ยกได้บินี
Legendary! Well played.
欲望は汝を
Double kill.
และหมดครับผม
Wiped out.
ตอนนี้ยัง8 นาทีอยู่นะก็ปล่อยป้อมระเบิดไปก่อนครับ
この明かりは人の本当の色を浮かび上がらせる。
ตอนนี้ทำเวฟรอหลอดนะแล้วจูลงไปได้เพิ่มมาอีก อาลูกานี่คือโดดใส่อย่างเดียวแล้วครับจังหวะนี้
あらゆる出来事
เดี๋ยวเราออกเป็นปีกโลหิตก่อนดีกว่านะครับเราจะได้ดูมีเกาะแล้วก็ดูยืนนานๆเอายากหน่อยนะ
無意味なものなどない。
รอหลอดเพื่อน
蝶の舞。人の心を欺くつもりはない。
แต่ก็ต้องคอยดูเพื่อนนะครับบางจังหวะคือเพื่อนเขาเปิดไปแล้วนะ
それが真実か嘘か、計りにかけているだけ。
โอเคใครเปิดก่อน เอาบูโน่ระวัง
天の蝶よ。
โอ้เสีย2
万物には終わりがある。
ไม่คุ้มนะเนี่ย ไปหลอดได้ครับเขาไม่มีป่า แล้วก็ไม่น่าจะออกมาเล่นข้างนอกนะ เพราะว่าสุ่มเสี่ยงมากนะครับ
わらわの蝶は
แต่อย่างเงี้ยไม่แน่แล้วเพราะเขาเห็นเราเปิดหลอดนะ
優しくはないぞ。
อยากย้ายครับ
ともせ。
นาธานทำบนนะแน่ได้บนครับนาธาน
このような存在には光は灯らぬ。妄想を蔑む者もおるが、わらわは魅力に感じる。
เอาแล้วไม่ตีต่อ เอานึกว่าเราดักอยู่นะ
蝶の舞。
ไม่มีใครอยู่
心の中の望みを簡単に口にしてはならない。
หน้าวอลไฟตรงข้ามนี่เปิดค่อนข้างยากด้วยนะเพราะเป็นอาไคครับ ต้องอันตีนะล้างไปครับ
蝶は光と共に。
เอาแล้วได้นะจังหวะนี้มีฟิกครับ
蝶に願いを。
An enemy has been slain.
ได้เวเนมาตัวครับ ก็โอเคนะ
Your team destroyed a turret.
บูโน่ถอยก่อนไหมเพื่อน เขามีนาธานนะครับเขาเคลียร์หลอดสบายๆนะ แถมออร่านี่เราเข้าระยะไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ เอาไม่กลับนาธาน
Monster kill. Okay.
จังหวะเมื่อกี้นาธานเขาเลือกที่จะสวนเราเลยนะ
人の心を欺くつもりはない。それが真実か嘘か、計りにかけているだけ。
สวยครับ
An enemy has been slain.
ออร่าได้นะเสียภาษีไปแล้ว
Double
อ้าวแล้วหมดครับอย่างนี้ นาธานกำลังเกิด
灯せ。最後の望みを聞こう。
กีบเข้าแล้วเพื่อน
Unstoppable! Ally has been slain.
จะบอกด้วยความที่เป็น Zhuxin นะอย่างป่วนนะครับ ตอนนี้อัดใครนี่คือน่าจะจ่าย ulti ลำบากนะเพราะว่าเราก็ซีซีแน่นนะครับแถมยังมีไทเกียวที่ซีซีหนักอีกนะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมเจอ top โลกค่อนข้างบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเราเองนะและตอนนี้ผมเจอเป็นจูเลียน top โลกนะครับกับจูลง top โลกนะแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วตัวละคร Zhuxin เนี่ยผมไม่อยากให้หลุดเลยนะเพราะว่าน่ากลัวมากนะครับตัวละครตัวนี้นะตอนนี้ค่า10นะครับตาย0แล้วก็ assist 17นะทำ damage ไป 63,000นะครับตีป้อมไป 3,600นะแทงไป 25,000นะครับเข้าร่วม fight 84% นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.